โอเคครับเดี๋ยววันนี้จะพาเจ้าเป๋าตุงกับเป๋าตังนะครับไปเยี่ยมข้าวเหนียวกับข้าวโพดไปเราดูกันว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> มันจะเป็นยังไงอ๋ออ๋อ เดี๋ยวพากันไปเดินไป <laughs> มันจะเป็นยังไง <laughs> มันจะเป็นยังไง <laughs> มันจะเป็นยังไงเห็นแล้วก็เลย เดี๋ยวเข้ารถก่อน อ่ะมาเข้ามา ขี่ใส่รถป่ะ ขี่ใส่รถนะ โอเคครับแล้วอย่าไปเจอกัน ที่นู่นนะครับผม โอเคครับเราก็มาถึงแล้วเดี๋ยวมาดูกันเฮ้ยงงงงงงเดี๋ยวมาถึงแล้ว มา ว้ายกองหล่น <laughs> มา มาเร็ว มาเนี้ย
อุ้ยเยี่ยวแตกแล้ว
มา
ฉี่
เฮ้ยฉี่เอาออกมา
มาลูกมา
อึ๊บ
มาเร็ว
มา
โอ้ย อะไรโอ้ยเอาลูกมันเหรอ
เอาลูกมาหาโอ้โอ้โทษโทษ
โอ้ยโอ้ยหนู
โทษ ว่าไงหา
อ่ารู้จักน้องลูกน้องน้องน้องโอ้ยโตเลยนี่
น้องน้องน้อง น้อง
อุ้ยดูน้องดูน้องอย่ากัดน้องนะลูกนะอย่ากัดน้อง
น้องน้องดูน้อง ดูน้องเหนียวไปไหนอ่ะ นี่ไงนี่ครับนี่ อาจารย์เอ๋อ่ะเหนียวมาดูน้องหน่อยแล้ว เหนียวมาเลยมาดูเรื่องนั้นเลย
โอ้ยโตเร็วเนาะ
รู้จักน้องเลยเรื่องน้องหน่อยเร็ว
เยี่ยวออกเลยเยี่ยวออก
เหนียวโคเออเหนียวไม่ขู่เหนียวเหนียว เหนียวเหนียว เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันขู่โอเคครับเดี๋ยว
เหนียว
<laughs> ปรากฏว่าเอามาปล่อยไม่ได้ <laughs> ข้าวเหนียวข้าวเหนียวไม่รับ <laughs> โฟนมันไม่กัดนะแต่ข้าวเหนียวมันกัด นี่นี่เหนียว <laughs> เหนียวมันกัดตูดเลย เหนียวมันกัดตูดอ่ะอุตส่าห์พามาบอกว่าพาพามาหาข้าวเหนียวข้าวโพดเหนียวกัดตูดเราเฉยเลย
เหนียวไม่เอาน้อง
เหนียวไม่เอาน้องมันยังไม่เข้ากัน
งับเฉยๆ
มันแอบเออมันงับเฉยๆเลยเอ้เหนียวนี่ เหนียว พูดนี่พูดมันเหนียวทำไมไม่เอาน้องอ่ะเหนียว โธ่พามาหากัน เหนียวนี่เหนียวนี่ โอเคครับแค่นี้แหละบ๊ายบาย เด็กน้อยกลับบ้านดีกว่า ไอ้เดี๋ยวมันไม่เอา เหนียว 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 ข้าวเหนียว
ต้องไปเรียกมาเลย
ไปไหนล่ะ
เนี่ยอยู่เนี่ย
เหนียว แม่ โอเคครับ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม นี่ กินขนมในรถแล้วโอเคครับผมบ๊ายบาย